สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเล่นเกมได้เงินนะคะ ถอนเงินเข้า wallet แล้วก็เติมเงินมือถือแล้วก็แลกของรางวัลอีกมากมายนะคะ เป็นเกมเล่นไพ่นะคะ Happy Dummy นะคะ เป็นอันนี้เลย เป็นตัวนี้นะคะ คนที่อยากสมัครก็คลิกตามลิงก์ได้เลยนะจ๊ะ จะไว้อยู่ใต้โพสต์นะคะ แล้วก็ดาวน์โหลดนะ พอดาวน์โหลดเสร็จก็จะมาอยู่หน้านี้นะคะ ดาวน์โหลดเสร็จก็จะอยู่หน้านี้นะคะ มีของให้แลกมากมาย ถ้าใครจะแลกนะคะ ก็กดนี่เลย แลกของนะ กดแลกเข้าไปนะคะ ก็จะมาอยู่หน้านี้นะคะ มีเติมเงินนะคะ เติมเงินมือถือ 3,000 เหรียญนะคะ ได้ 30 บาทนะ แล้วก็มีเข้า wallet นะคะ อันนี้ 15,000 นะคะ ได้ 150 บาท มีนะคะ มันเล่นง่ายนะคะ ได้ง่ายมากเหรียญ แล้วก็มีของรางวัลนะคะ นี่เลย มีหลายอย่างมาก ลองโหลดเข้ามาเล่นนะคะ ได้ของจริงนะ เติมเงินจริงนะคะ นี่เล่นวันเดียวได้1,000 กว่านะคะ ลองสมัครดูนะคะ